สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ FC ร้านพิเนตรออดิโอ ทุกท่านครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ <coughs> พบกันอีกเช่นเคย นะครับกับการรีวิวสินค้านะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สำหรับคลิปนี้ผมมี power amp นะครับเข้ามาร้านใหม่นะครับภายในร้านนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการ power amp วาเทคนะครับรุ่น 5,000 RMS นะครับตัวนี้สภาพสวยงามนะครับอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับสภาพสวยงามนะครับท่านไหนที่ต้องการ <coughs> เอาไว้ขับเสียงเบสนะครับตัวนี้ขับเสียงเบสแรงๆนะครับสำหรับ 5,000 RMS นะครับใช้งานปกตินะครับสวยงามนะครับมีเข้ามาใหม่นะครับแท่นหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับสวยๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการหรือว่ายังมองหา Power Amp Ambit นะครับตัวนี้รุ่น ใหญ่นะครับของ w a t e c นะครับรุ่นซีรีส์ 5,000 RMS นะครับถ้าเทียบกับตัว 3,600 2,400 RMS นะครับ 1,200 RMS นะครับก็ตัวนี้เลยนะครับตอบโจทย์นะครับ18 ได้ข้างละ3 อิ่มๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการหรือว่ายังมองหาก็ inbox เข้ามาได้นะครับที่ 095-224-6497 ครับและก็ 087-421-7464 ครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ w a t e c 5,000 RMS นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 26,500 บาทนะครับ สวยๆนะครับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับสำหรับท่านไหนที่ ต้องการหรือว่ายังมองหาก็ inbox เข้ามาได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเข้ามาภายในร้านใหม่นะครับสำหรับ 5,000 RMS ครับ ไม่ <coughs> ว่าจะเป็นในส่วนของ 3,600 RMS นะครับ 3,600 RMS มีอยู่แท่นหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ 5,000 RMS นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมีอยู่ 2 แท่นนะครับ ราคาอยู่ที่ 26,500 บาทนะครับ 3,600 VZ นะครับเป็น switching นะครับภาคจ่ายไฟเป็นระบบ switching นะครับของ w a t e c นะครับ ในซีรีส์ 3,600 VZ นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 15,500 บาทนะครับตัวนี้เป็นสวิตช์เลื่อนนะครับ รุ่นใหม่นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับก็ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ D-Tech 3,600นะครับตัวนี้ 3,600 17,000 บาทนะครับสำหรับเป็น Power Amp Class D นะครับเป็น Switching นะครับตัวนี้ <coughs> Class D นะครับ แล้วก็จะเป็น 3,600 VZ นะครับเป็นสวิตช์กดนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับมีอยู่ 4 แท่นนะครับสำหรับหน้าบอเทคด้านล่างนะครับแล้วก็จะเป็นวาเทคนะครับเป็นสวิตช์กดทั้ง 4 ตัวนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 14,500 บาทครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์กดนะครับนี่ แล้วก็จะเป็น QSC นะครับ QSC รุ่น GX5 นะครับตัวนี้มีอยู่ 3 แท่นนะครับสำหรับ GX5 นะครับ 8,500 บาทนะครับสำหรับ QSC นะครับขับเสียงกลางนะครับสำหรับตัวนี้ มีอยู่ 3 แท่นนะครับสำหรับ QSC นะครับ GX5 นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ต้องการนะครับยังมองหา Power Amp เอาไว้ขับเสียงกลางนะครับตัวนี้ใสๆนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็จะเป็นอะตอมนะครับอะตอมเป็นทับนะครับ เป็น switching นะครับในซีรีส์อะตอม 3002 นะครับตัวนี้ มีอยู่ 3 แท่นนะครับสำหรับ อะตอม 3002 นะครับราคาแท่นละ 14,500 บาทนะครับสำหรับอะตอมทับอะตอมนะครับสำหรับตัวนี้ สนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็จะเป็น A-Lab นะครับตัวนี้ A-Lab รุ่น PL 260นะครับสำหรับ A-Lab นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับ สำหรับ A-Lab ขับเสียงกลางนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ <coughs> แล้วก็จะเป็น วาเทค นะครับตัวนี้ วาเทค เป็นรุ่น M3.8 นะครับตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ inbox เข้ามาได้ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเข้ามาใหม่นะครับ สภาพใช้งานปกตินะครับสวยๆทุกตัวนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการไม่ว่าจะเป็น NPE นะครับ NPE E5000i นะครับสำหรับตัวนี้ รุ่นซีรีส์ I นะครับสำหรับ E5000 นะครับมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับเข้ามาใหม่นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับราคาอยู่ที่ 16,500 บาทนะครับ ก็จะเป็น NPE นะครับเป็น Switching นะครับมีอยู่ 3 แท่นนะครับสำหรับ NPE เอาไว้ขับเสียงกลางนะครับรุ่น X 2400S นะครับตัวนี้มีอยู่ 3 แท่นนะครับเป็นภาคจ่ายไฟเป็นระบบ Switching นะครับสำหรับ NPE รุ่นนี้นะครับขับเสียงกลางนี้สุดยอดนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับราคาอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมีอยู่ 3 แท่นนะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่น <coughs> S700 นะครับของ Royal นะครับสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบน้ำเสียงของ Royal นะครับก็มีอยู่ S700 S1200 นะครับตัวนี้ เปลี่ยนสวิตช์มานะครับสวิตช์สีขาวนะครับตัวนี้เป็นไฟตรงนะครับเป็นรุ่นเก่านะครับผม สำหรับท่านไหนที่สนใจตัวไหนนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้านพิเนตออดิโอซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดครับ สนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นประดิษฐ์เจริญนะครับ B1000 B2000 นะครับ B1000 นะครับราคาอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับแล้วก็จะเป็น B2000 นะครับตัวล่างสุดนะครับ 16,500 บาทนะครับสำหรับ ประดิษฐ์เจริญ B2000 นะครับตัวนี้ 18 ได้ข้างละ 3-4 สบายๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา Power Amp นะครับรุ่นเก่านะครับแต่น้ำเสียงนี้สุดยอดนะครับ แล้วก็จะเป็น mix นะครับ mix Soundcraft XL นะครับตัวนี้ ใช้งานปกตินะครับสำหรับ mix นะครับ <coughs> ท่านไหนที่ ยังมองหา mix นะครับตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกนะครับต้องใช้เอฟเฟกนอกนะครับสำหรับ mix ตัว ซีรีส์นี้เลยนะครับ XL9 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น Power Amp 16 Channel นะครับ เป็น Mix 16 Channel นะครับสำหรับตัวนี้ ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสนใจสินค้ามือ1มือ2นะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ลำโพง Power Amp นะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ